สวัสดีครับ วิเศษพาทัวร์ <laughs> พาทัวร์ในบ้าน ดูมองพี่ๆน้องๆดูเขามองอยู่เลยนะคะ <laughs> มีใครใครบ้างใครบ้างนี่ดูสิมีใครบ้างไหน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 ดูก่อนดูก่อน อะไรลูก อะไรลูกขวัญข้าว เด็กๆทั้งหลาย ทำอะไรกันชีต้า ทำอะไรกัน งำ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  <laughs> อ่ะงำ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  เดินเล่นครับ หา ดอกแก้วเหรอลูกดอกแก้วเหรอคะ ดอกแก้วเหรอ พิเศษหม่ำข้าวแล้วนะครับผม หม่ำข้าวฝีมือแม่อร่อยจังเลยครับ งังงังงังใครเนี่ยใครเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเกเรหรือเปล่าลูก เหนียวเหนียวเอ้ย มานั่งคุยกันดีกว่ามา นั่งคุยกันตามภาษาแม่ลูกมา มานั่งคุยกันนั่งคุยกัน มาเร็วมาเร็ว <laughs> ใครมามั่ง อ้าวใครมาเนี่ยมะลิโอ้ยมะลิ เดี๋ยวต้องไปเอาขากล้องมาตั้งก่อน มา ขาตั้งกล้องมาแล้วมา เร็วมาเร็ว โอ้โห มากันเต็มเลยรอบล้อมเลย รอบล้อมเลยเด็กๆทั้งหลาย โอ้ยขนุนตัวใหญ่มากเลยลูกขนุนน่ะดูนะคะนี่ขนุนนี่ ตัวใหญ่มากขนฟูฟ่องเลย เด็กๆทั้งหลายสแตม สแตม <laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับลืมสวัสดีสวัสดีค่ะ ลืมสวัสดี <laughs> พิเศษมาแล้วเด็กๆทั้งหลายมาแล้วนะคะสตรองหมอนวดของเรา มาแล้วนี่ พิเศษหม่ำข้าวแล้วนะ ตึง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  ตึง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  อยู่คนเดียวอะเนาะ แล้วก็เวลาถ่ายคลิปอะก็ไม่มีใครสายกล้องแบบว่าให้ดูได้เนาะ <laughs> ก็ได้แค่ตั้งกล้องอยู่มุมใดมุมนึงเท่านั้น หรือจับกล้องใส่เอาเองเนี่ยค่ะถึงจะได้เนาะ ก็ได้คลิปมาประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ ดูขนุนนี่ขนุนนี่ตัวใหญ่มาก ขนุนตัวใหญ่มาก <laughs> เด็กๆที่นี่มีแต่ความสุขกันเนี่ยมาแต่ตัวเล็กตอนนี้อ้วนเลยนะคะนี่ อันนี้คือกล้วยไข่นะคะ ที่จะเอาไปทิ้งวัดนะคะ ที่เอาไปทิ้งวัดโอ้ยอย่ากัดแม่หนุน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 ตัวใหญ่ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วนะคะหนุนหนุนกัดแม่ครับ อันหนุนหนุนหนุนเอ้ยอันหนุนอ้วนเดี๋ยวจะตัดเล็บกันลูกเดี๋ยวตัดเล็บกัน แม่ตัดเล็บให้ <laughs> พิเศษพิเศษนั่งมอง จอมเกเรของเราข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวเด็กๆเล่นรายการฮะมาสตรองมานี่สิตัวนิ่ม ตัวนิ่มมาหาแม่ นี่ก็ติดแม่พวกเนี้ยติดแม่หมดเลยตัวนิ่มหาแม่เร็วๆสตรองขนุนไม่ต้องไปปีน <laughs> ไม่ต้องไปปีนกล้องขนุน ห้ามปีนกล้องเลยนะห้ามเลยนะ หนุน หนุน จะกระโดดเอากล้อง จับภาพให้ดูไม่ได้ <laughs> ขนุนจะกระโดดเอากล้องเอาไม่ได้ แค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยววิเศษมาใหม่ครับพี่เพ่งน้องมาใหม่ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ